สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ จะพามาเลยลูกแพะนะคะ ลูกแพะเพิ่งเกิดค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อใบค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเพศเมียนะคะ นี่ค่ะ เพศเมียนะคะ ตัวนี้ และสองตัวนี้นะคะเป็นพีของน้องใบค่ะ สองตัวนะคะ ก็เป็นลูกแพะเพิ่งเกิดไม่นานนะคะ สองสามวันมานี้ค่ะ นี่นะคะ น้องจับได้นะคะ โน คุณนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ คุณมากเลยค่ะ ให้จับตลอดเลยค่ะตัวนี้ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นผีเพื่อนค่ะ ตัวดีเข้างอกเร็วนะคะ เป็นผีเพื่อนเร็วค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นผีล่องลงมาค่ะ ก็คือเกิดเฟสกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผีค่ะ ตัวนี้เป็นเพศนองนะคะ เพศผู้ทั้งสองตัวค่ะ ตัวตัวที่เป็นนองนะคะแม่ให้กินนุ่มมากกว่าค่ะ เพราะมันฉลาดนะคะ ผีมันไม่ค่อยฉลาดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้กินนุ่ม มันก็เลยไม่ได้โตนะคะ มันก็ไม่ได้โตค่ะ นี่ค่ะ ลูกเพนะคะ นะคะสร้างตัวนี้นะคะ เป็นครอกเดียวกันค่ะ แม่เกิด สามตัวนะคะ แต่ตัวหนึ่งนะคะ แม่มัน แม่มันนะคะ เลี้ยงไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องปล่อยนะคะ น้องก็เลยต้องมาเลี้ยงค่ะ แต่ก็ยังเล่นเป็นเหมือนเดิมนะคะ เล่นยังเหมือนเป็นพี่น้องค่ะ น้องก็ขอจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย